ฉ่ำมาก โอ้ my god ฉ่ำมาก เพิ่ง ฉ่ำมาก โอ้ my god โอ้ โอ้ my god damage ฉ่ำ
Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
我爱你你好ผีเพชรเก่งนะไทยได้อังกฤษได้ญี่ปุ่นได้จีนได้ครบเครื่อง ตัวแม่ครบเครื่องเรื่องภาษาไอชิดแอโรยอ ชีลงล่างปลา นึกถึงช่วงแรกที่ติดตามภาษาติดตามเพราะเล่น แอล นี่แหละแต่ไม่ได้เล่น แอล เพราะเคยโหลดมาเล่นแล้วรู้สึกว่าเกมเล่นยาก ในความ เขาเรียกว่าทำความเข้าใจเยอะ กว่าจะเก็ตอะ เรื่องเยอะเกมเนี้ย คนก็เรื่องเยอะคนก็โรคจิต รอดรอดรอดติดตามจากสกินลักสมัยบูมพศ คนเดียวที่ทำผสมธาตุดูช่ำ <laughs> เออ รับบทนางบุกเบิกเหรอ เลิศ รุมรุมต้องรุมนะคะนาซัส เดี๋ยวไปออก Stormsurge ก่อน ฉ่ำมาก โอ้ my god ฉ่ำมากคือเลยค่ะแต่เลนล่างออกแนวสู้ชีวิตอยู่ส่งเลนล่างอ่ะออกแนวสู้ชีวิต <laughs> ติดกับดักเดี๋ยวเราจะขึ้นเอ่ออันนี้เนาะ เพราะเราอุตส่าห์ออกเทียร์ละ ก็เดี๋ยวฉันออกลาบาดอนเลยนี่คือเซราฟีนที่ได้ฟาร์มนะคะ damage มันก็จะฉ่ำแบบนี้ละนี่ยังใช้ flash ulti ไม่คล่องเลยคือต้องกด R แล้วแฟดตามแบบเร็วๆอ่ะไม่งั้น ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ทันคือว่าอีกห้าวิอ่ะ ตายแน่มึงอีเฟส ฮ่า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  เฟิง ฉ่ำมากโอ้ยก็ ฉ่ำมาก เออ จบยี่สิบแปดนาทีของสี่ชิ้น และนี่คือ damage ของเซราฟีนที่ได้ฟาร์ม เออได้ blue ค่ะ ได้ blue ค่ะ โอ้ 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 my god damage ซ้ำเขาจะไปเอาบารอนกันนะ เออ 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 เออลองอัดหน้ามันเดี๋ยวชาโดมานะตายห่าเซราฟีนสิบ kill แบลพยายามแบบยืนกับเพื่อนแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวเราโดนดักอะ แอบแอบยืนกับเพื่อนไป ตรงนี้เนียนปะตรงนี้เนียนปะ ได้มังกรได้มังกรลาดได้ สวยว่า ตามล่านามิ เออ อะไรคะ คือมันจะมาไล่ฉัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟิต <laughs> ฟิตโดนเผาเป็นปลาย่างอีดอก เอ้ย ล็อกค่ะ นางมิโจตายซะ เลิศ คือแรงเกินคุณนะ และนี่คือเซราฟีนที่ได้ฟาร์ม เอ๊ะ แอะ <laughs> ก็เห็นยืนอยู่เฉยๆก็อาอัดไปเลยได้ละ
These ideas in my journal, I'll be
ไอทง item ช่วยก่อน ทันไหมเนี่ยกู
There's a song in every corner.
ทันไหมเนี่ยกู เออ ไม่ทันว่ะ เอาอันนี้ไหมบาลอนไหม
My fans are the reason.
เออเออรักรักรัก รักจะขิดแล้วค่ะ เฮ้ยฉันโดนอะไรอะทำไมฉันกด R ไม่ได้เมื่อกี้ เออ เว้ย เออลอดลอดลอดยังอยู่ยังอยู่ มีโล่จากอันนี้ช่วยด้วยมีโซลากาฮิลด้วย อ่าแองเจิลก็ช่วย ฮิวฮิวฮิว สนั่นไว้ดอก และนี่ คือเซราฟีนที่ได้ฝาก เพราะฉะนั้น ได้โปรดอย่าแย่ง minion เซราฟีน mid lane ปึ๊บปึ๊บ
Be free. Soar!
อุ้ย
After high school, I wasn't sure what to do. Music.
เฮ้ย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  อ้าว โอ้ยอีดอก ก็มึงเดินไปทางนั้นเนี่ยอ่าไม่โดนเลย อดโชว์ซีนสวยเลย
Reason I sing.
อดโชว์ซีนสวยเลยคุณน้า หน่อยปะ เลิกดันเตะ
Singing in over twenty languages? Scary and exciting.
อ่ะจบได้ยังจบได้ยัง แต่ออกเมใจมันได้ความเร็วนะหรือว่าเราจะออกดีวะ ออกแทนรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
Life's not about
เออ เออ โอเคโอเค ลอดไหนขอดู damage ซี S บวกเซราฟีน อ้าว damage ฟิราเยอะกว่าค่ะแต่ฉันก็เยอะนะในฐานะของ mage หนึ่งตัว เทียบเท่ากับน้องเฟสนะคะคือเราคิดว่าเราแรงแล้วแต่คือมันมีตัวที่แรงกว่าเราตลอดอะเวลาเราเล่นเซราฟีนอะ